โชคที่แท้จริง บันดาลขึ้นจากสิ่งที่อยู่ติดตัว อันได้แก่นิสัยทางความคิด คนส่วนใหญ่มีความคิดเป็นศัตรูของตนเอง คอยกลั่นแกล้งไม่ให้ได้ดีมีสุข หรืออีกทีพอมีความทุกข์ ก็ปิดกั้นทางออกเสียอย่างนั้น อย่างเช่น รู้อยู่ว่าทำอะไร พูดแบบไหน แล้วคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวจะอึดอัด อยากออกห่าง ก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไป พูดต่อไป ด้วยความรู้สึกอยากแสดงอำนาจ หรือคิดว่าถ้าไม่เป็นฝ่ายข่มก่อน ก็จะเป็นฝ่ายถูกกดขี่ได้ หรืออย่างเช่นรู้ทั้งรู้ว่ากำลังเต็มไปด้วยปมทุกข์ มีปัญหาทางใจอยู่ชัดๆ แต่ก็อุตส่าห์เฝ้าบอกคนอื่นว่าตัวเองดีอยู่แล้ว หรือไม่ก็หลอกตัวเองว่าไม่ต้องแก้ไขอะไร คนอื่นต่างหากที่ต้องปรับปรุงตัว ชีวิตตนจะได้ดีขึ้นกว่านี้ หรืออย่างเช่นรู้ด้วยสามัญสำนึกอยู่แล้วว่า ถ้าจะแก้ปัญหาให้ลุล่วงได้ด้วยดี ควรยกเอาอารมณ์บวกมาเป็นตัวตั้ง แต่ในทางปฏิบัติ มักสั่งสมความเคยชินที่จะตามใจตัวเอง ในการยกเอาอารมณ์ลบมาเป็นจุดออกตัว จึงเสียนิสัย ติดล็อกอยู่กับความคิดทำนองเป็นไงเป็นกัน วิธีขจัดศัตรูทิ้ง บางทีง่ายๆ แค่เริ่มฝึกจิตให้ฉลาดขึ้น เห็นศัตรูเป็นศัตรู เห็นมิตรเป็นมิตร ถ้าไม่สำรวจตน ไม่แยกแยะไว้ล่วงหน้าว่า ความคิดใดเป็นศัตรู วูบของอารมณ์แรงๆ จะช่วยให้คุณมองว่าศัตรูร้ายคือมิ่งมิตร แต่หากสำรวจทบทวนตัวเอง และแยกแยะไว้ชัดๆว่า ความคิดใดเป็นศัตรู สติจะทำงานทันทีที่ศัตรูมา ไม่ปล่อยให้ศัตรูยึดครองครอบงำจิตโดยง่าย คุณจะแปลกใจว่า ชีวิตตัวเองดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ เพียงไม่กี่วันที่แยกแยะออกว่า ความคิดแบบใดคือศัตรู ความคิดใดคือมิ่งมิตร